ถ้าหากว่า เราทำดินให้ดีพอรากมันก็จะแตกง่ายเนี่ยดูสิดินมันเป็นอย่างเนี้ย
อืมค่ะ
แต่ว่าดินข้างบนเนี่ยดี
ค่ะ
เราก็คิดว่าข้างล่างมันดี แต่ว่าอันนี้ไม่ดีวิธีการนั่นก็คือ พรวนดิน รอบโคนต้นเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ เอาใส่ปุ๋ย อันนี้ ถ้าพอถึงหน้าแล้ง อย่าลดน้ำ
อ๋อ ไม่ลดสักครั้งอาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
สักอาทิตย์ละครั้งพอ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่าเราทำอย่างเงี้ยแน่นดีแล้วรากมันนั่นแล้วอันที่สองก็คือ ตัดแต่งกิ่งเนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือเอากิ่งยาวๆไอ้กิ่งที่ ข้างล่างๆเนี่ย เราตัดออกเลยอย่าไปเสียดายมัน
ค่ะ
ตัดแล้วก็ไอ้กิ่งพวกเนี้ย เอาออกให้หมดเลย
ค่ะ
ให้เหลือแต่ มันเป็นแถวยาวออกมา อย่างเงี้ย อันเนี้ยเราตัดเลย
อ๋อ จะตัดตรงนี้เนาะ
เนี่ย
เอาตรงนี้ไว้
ไม่ตัดทิ้งเลยเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อตัดทิ้ง
ตัดทิ้งให้มันเหลือนะแล้วเดี๋ยว ลูกมันจะแตกออกจากตามนี้
อ๋อ
อันนี้พอเรานั่นหมดปุ๊บเนี่ยรดน้ำไปด้วยปุ๊บมันก็แทนที่ มันแตกออกมาเนี่ย ถ้าเรารดน้ำปุ๊บ
มันหล่น
ไม่ใช่หรอก มันกลายเป็น ตาใบไม่ใช่ตาดอก
อ๋อ
อ๋อแตกใบแทนดอก
ค่ะค่ะ
มันกลายเป็น มันก็พยายามที่จะออกดอกนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันพอได้น้ำได้อะไรมันกลายเป็นตาใบไปหมดเลยมันก็เลยเนี่ยเห็นชัดเลยก็คือ
ไปเบิ่งหน้าบ้านมัน
ค่ะ
นี่ให้มันเป็นแบบนี้ไหม
ใช่
ยาว
ฮะแล้วตัด
แบบนี้แล้วตัดออกหมดเลย
เนี่ย กิ่งอย่างเงี้ย เล็กๆเนี่ยตัดออกให้หมดเลยให้มันเหลือกิ่งยาวมา
อืม
ไม่ต้องไปเสียดายมันพวกนี้ไม่เกิดดอก
ให้มันเหลือแต่ตรงนี้ค่ะค่ะ ตรงนี้เอาออกค่ะ
ให้มันเหลือกิ่งโอเคให้มันนั่นยาวออกไป
อ๋อค่ะ
อันนั้นไอ้กิ่งที่ไม่สวยเนี่ยตัดทิ้งเลย
ค่ะอาจารย์คือแบบนี้มันเอากิ่งมันเยอะไปนี่
ใช่ใช่ใช่
ต้องตัดทิ้ง ค่ะเอาไว้แต่ตรงนี้ค่ะค่ะ
หรือว่าตัดเนี่ยตัดอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
คือพยายามให้ตัดแล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำ
อ๋อค่ะ
ตัด ให้มันพอแตกตาดอกเห็นแล้วตาดอกเห็นดอกชัดแล้วค่อยรดน้ำ อันนี้เราก็อยากจะ
อ๋อ
ค่ะไปยืนอยู่เพิ่นจะเห็น
ให้มันงามให้มันงาม
เห็นส่ำนี้ก็พอแล้ว
ไม่ใช่ มะนาวส้ม อะไรล่ะลิ้นจี่อะไรพวกนี้มันออก เป็นฤดู อย่างมะม่วงเนี่ยเหมือนกันถ้าทำให้มันดีปุ๊บเนี่ยคือพอถึงขนาดเนี้ย ปกติเนี่ย มันก็จะออกตามฤดู
ค่ะ
เราก็ปล่อยมันตามฤดูแต่ว่าในช่วงระหว่างที่มันนั่นเนี่ยเราต้องพรวนดิน เตรียมเข้าไว้สมมติว่าประมาณสักพอปีใหม่ มะม่วงมันก็เอาถ้ามะม่วงฤดูอย่างเงี้ยก็ออกประมาณ สงกรานต์ใช่ไหม แต่ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณปีใหม่เนี่ยพอปลายหน้าฝนเนี่ย เราพรวนดินเลยอย่างหนักเลยพรวนแล้วใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปเลย
ตอนหน้าฝน
ก็คือต้องมีโปรแกรม การดูของมันเพราะฉะนั้นให้มันสอดคล้องกับฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันจะไม่เหมือนกล้วยไม่เหมือนอะไรกล้วยเนี่ยโอเครดน้ำอะไรต่ออะไรกันได้แต่ว่าอย่างที่เป็นฤดูกาลอย่างพวกเนี้ย มันก็เราต้องนั่นหน่อยตัดแต่งกิ่งแต่งพุ่มเนี่ยให้มันโปร่งไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายมัน
ค่ะ
ถ้าเสียดายแล้วมันจะไม่ออก
อันนี้ก็เรียกมะขามโอเหมือนกันบ่อาจารย์
อันนี้ส้มโอ
เขาแต่งเหมือนกันไหม
อะไรนะ
แต่งกิ่งแต่งหยังเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้ก็แต่งเบิดน่ะ
อันนี้ข้อสำคัญก็